เรียกว่าตั้งแต่โคจรมาเจอกันก็พากันปังไม่หยุดจริงๆค่ะ คู่ที่มีเคมีเหมาะสมลงตัวทำอะไรก็หวานก็ฟินไปซะหมดสำหรับพระเอกดาวรุ่งสุดฮอตกองทัพพีคนางเอกคู่ขวัญมิ้นท์รัญชน์รวี
และ
ล่าสุดค่ะมีข่าวดีให้ชาวด้อมได้เฮกันอีกแล้ว เมื่อทั้งคู่ควงคู่กันไปถ่ายแบบที่นิตยสาร L'Officiel Thailand โดยงานนี้ก็ได้โพสต์ข้อความว่าพบกับสองพระนางเคมีล้นจอ มิ้นท์รัญชน์รวีกับกองทัพพีค complete look ด้วยรองเท้าดีไซน์ใหม่ล่าสุดจากครอส งานนี้บอกเลยว่าแค่ปล่อยภาพตัวอย่างออกมา ก็ฟินไม่ไหวแล้วค่ะอวยยศความสวยความหล่อของพีคมิ้นท์บอกเลยว่าเกินต้านจริงๆค่ะ และพาไปส่องภาพบรรยากาศงานอีเวนต์ของกองทัพพีคในวันที่ 27 กันยายน โมเมนต์กองทัพพีคในงาน Shiseido Makeup Open House Beauty is Alive พาทุกคนค้นพบความงามอันเป็นเอกลักษณ์และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา
ที่พร้อม
โดยงานนี้กองทัพพีคก็มาในลุคชุดสูทสีแดง หล่อเท่เกินบรรยายค่ะ
ดีครับหนึ่งครั้งนะหนึ่งสองสาม อันนี้ต้องขอยืนพิงตรงนี้เลย
ได้เลยครับผมขอทุกคนน้อยมาเถอะมาเถอะนะครับ
ดีครับหนึ่งสองสาม
ได้เลยได้เลยหยิบไปเป็นหลักฐานให้พี่เลยนะสามารถได้ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวจะดูขอดูว่าได้อะไรนะครับ นี่ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวจริงนะฮะไม่ได้เป็น gift set นะหรือทดลองนะครับ1ใน3ผลิตภัณฑ์ที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นี้ของ Shiseido X Factor นะครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีเจอนะครับผมสบายดีนะครับ ได้ครับผมวันนี้มีแขกผู้เกียรติมาเยอะแล้วก็เติมแต่งตรงนี้เลยครับ 20 เฉดสี เยอะมากนะครับ เรามีครบเฉดสีที่ทุกคนต้องการนะครับโดยเฉพาะสาวๆผิวเอเชียผมก็แบบรู้สึกอิจฉาสาวๆมากไม่
สองสาม
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว ยังไงไปกันไหมผมหาเจอ
ดีครับหนึ่งครั้งนะหนึ่งสองสาม อันนี้ต้องขอยืนพิงตรงนี้เลย
ได้เลยครับผมขอทุกคนน้อยมาเถอะมาเถอะนะครับ
ดีครับหนึ่งสองสามครั้ง
ได้เลยได้เลยหยิบไปเป็นหลักฐานให้พี่เลยนะสามารถได้ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวจะดูขอดูว่าได้อะไรนะครับ นี่ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวจริงนะฮะไม่ได้เป็น gift set นะหรือทดลองนะครับ1ใน3ผลิตภัณฑ์ที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นี้ของ Shiseido X Factor นะครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
หนึ่งสอง
สวัสดีครับสวัสดีเจอนะครับผมสบายดีไหมครับ ได้ครับผมวันนี้มีแขกผู้เกียรติมาเยอะมากมายเลยนะครับทั้ง KOL ทั้ง อินฟลูเอนเซอร์ ผมแนะนำเลยว่าเรียกว่าเป็นสุดนะฮะ ที่มาชิลกันได้บรรยากาศดีๆนะครับ แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยเล่นโกลนะครับ
ตอนแรกเขาเป็นแบบ
แล้วก็สามารถที่จะ
บล็อกเกอร์ที่ฉันตามดูทั้งหลายคน
ด้านบนได้นะครับด้านบนจะเป็นโซนของ
คือของตามด้วย
Color Box of นะครับ
เสื้อคนนั้น
ครับที่ผมได้แจ้งไว้ สามารถเดินขึ้นมาดูได้นะครับผลิตภัณฑ์ของเรานี่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ